ไปดูกันปรับตั้งจานครับว่าง่ายแค่ไหนนะครับสำหรับ อี พี ที่สามกับชอช่าง ตั้งจานครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังรับชมรายการชอช่างรอบรู้กับผมมนตรีสุขรอบ สำหรับ อี พี ที่สามกับชอช่างตั้งจานนะครับก็จะเป็นการปรับตั้งจานขนาดเล็กก่อนเลยนะครับ แล้วก็ดาวเทียมพื้นฐานก็จะเป็นดาวเทียมไทยคม นะครับจะปรับตั้งอย่างไรง่ายอย่างไรไปดูกันครับ ก่อนการติดตั้งนะครับ ต้องมีการสำรวจสถานที่การติดตั้งก่อน นะครับ โดยใช้แอปที่ชื่อว่า Satellite Pointer นะครับ ถ้าเราใช้แอปตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้เรา หาจุดติดตั้งได้ง่ายเลยนะครับอ่ะเข้าไปที่ Satellite Pointer นะครับ เนี่ยสังเกตนะ มีตัว S S นั่นก็คือทิศใต้ตรงนะครับเราลองหันศูนย์เล็งปืนไปตรงกับทิศใต้ตรงนี้โดยตรงเนี่ยคือทิศใต้ตรงๆเลยนะครับ อ่ะทีนี้เราลองแหงนขึ้นไปดูดาวเทียมไทยคมที่เราจะติดตั้งนะครับว่ามีอะไรบดบังหรือไม่นะครับ เล็งศูนย์เล็งปืนเนี่ยนะครับลักษณะอย่างเงี้ยไปที่ดาวเทียมไทยคมเลยนะชื่อมันอาจจะเยอะนิดนึงลองไล่ดูนะครับ เนี่ยตำแหน่งดาวเทียมไทยคมครับตรงนี้โล่งนะครับอย่างนี้รับได้นะครับ ติดตั้งได้เลยแบบนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเรา อยู่ณตำแหน่งเดี๋ยวผมทำให้ดูถ้าเกิดว่ามีสายไฟบังหลังคาบังต้นไม้บังลักษณะอย่างนี้ ติดตั้งไม่ได้นะครับขยับหาสถานที่ใหม่ในการติดตั้งได้เลยนะครับ หาที่โล่งๆในการที่จะปรับตั้ง นะครับอย่างเช่น เหยียบมาข้างหน้านิดนึง นะครับลองเล็งขึ้นไปดูว่ามันพ้นไหมถ้าพ้นแบบนี้ก็โอเคครับพร้อมติดตั้งครับ มาดูขั้นตอนการประกอบจานนะครับจานใบนี้ก็จะเป็นจานที่ถอดออกมาประกอบใหม่นะครับก็อาจจะมีรอยนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เอาก้านบูมนะครับมาประกอบกับตัวคอจานก่อนนะครับ น็อตก็จะเป็นน็อตแบบเหมือนมีแหวนในตัวนะครับแบบนี้นะครับ ต่อไปก็ประกอบคอจานกับหน้าจาน น็อต หัวเห็ดแบบนี้นะครับ มันมีบาก สำหรับล็อก ตัวน็อตอยู่แล้วนะครับ
มีทั้งหมดสี่ตัว
ง่ายก็ใช้หัวเข่านะครับ รับหน้าจานเอาไว้แล้วก็นั่งประกอบได้นะครับ ประแจเบอร์สิบนะครับ ขันล็อกให้แน่น แน่นแค่พอตึงมือนะครับ ไม่จำเป็นต้องแน่นถึงน็อตขาดนะครับ <laughs> แน่นเกินไปเดี๋ยวน็อตขาด นะครับ แค่ตึงมือพอนะครับ ต่อไปครับ ก็ประกอบตัว หน้าจานเข้ากับฐานจานนะครับ น็อตพร้อมแหวนนะครับ ใส่เข้าไป ครับด้านหลัง ก็จะเป็นตัวก้มเงยนะครับของหน้าจาน นะครับให้สังเกตนะครับให้ตัวหนังสืออยู่ขวามือแบบนี้นะครับตัวเลขอยู่ขวามือแบบนี้ นะครับใส่เข้าไปน็อตพร้อมแหวนนะครับใส่เข้าไปก่อนนะครับ อีกด้านหนึ่งก็เป็นน็อตตัวเมียอันนี้ไม่ต้องใส่แหวนนะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันครับ น็อตใส่พร้อมแหวนนะครับ ครับอ่าเรียบร้อย ได้ก้มเงยละ ต่อไปครับด้านหน้าก็ประกอบตัวจับ แอล บี นะครับ เป็นพลาสติก ต่อไปครับ เป็นการประกอบ แอล บี นะครับถอดน็อตออกข้างเดียวก็ได้นะครับอีกข้างหนึ่งก็คลายออกนะครับ แล้วก็ใส่หัว แอล บี เข้าตามรูปนะครับตามแบบแบบนี้นะครับ เป็นอันเรียบร้อยในการประกอบจานกับ แอล บี นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปคือการปรับตั้งนะครับ มาถึงขั้นตอนการปรับตั้งนะครับนี่คือจานที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับเดี๋ยวโชว์ให้ดูความหล่อก่อน นะครับประมาณนี้ นะครับ ทีนี้เราจะมาปรับมุมก้มกันนะครับที่หลังจาน นะครับ สำหรับที่สมุทรสาครจะมีมุมก้มประมาณสามสิบนะครับเอาตัวน็อตเนี่ยเป็นตัวชี้เลยนะครับตัวกึ่งกลางน็อตนะครับ ให้ตรงกับเลขสามสิบเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับกึ่งกลางน็อตตรงกับประมาณสามสิบเพราะที่สมุทรสาคร ตรงที่ประมาณสามสิบต่อไปครับ ก็เป็นการปรับ แนว เอ็น บี นะครับสำหรับที่สมุทรสาครก็อยู่ประมาณบ่ายสี่โมงนะครับสี่โมงเย็น นะครับ ตรงนี้นะ คือขั้วต่อให้ดูที่ขั้วต่อสายเป็นตัวชี้ นะครับเป็นตัวชี้แทนสายอากาศของมันนะครับเป็นเสาอากาศภายในของมันนะครับเนี่ยบิดให้ถูกต้องนะครับประมาณบ่ายสี่โมง นะครับประมาณบ่ายสี่โมงนะครับเดี๋ยวผมทำภาพเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ว่าประมาณไหน นะก็ ที่ขั้วต่อนะครับชี้ไปที่ประมาณบ่ายสี่โมงแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ก็ต่อสายนำสัญญาณนะครับสายแบบนี้เขาเรียก อาร์ จี หก นะครับหัวต่อเขาเรียกว่า F-type นะครับ หมุนเข้าแบบตามเข็มนาฬิกานะครับ ไปดูที่หลังเครื่องนะครับต่อเข้าไปที่ แอล เอ็น บี in นะครับณจุดนี้ นะครับ หมุนเข้าตามเข็มนาฬิกาเช่นกัน สำหรับทีวีรุ่นใหม่แนะนำให้ใช้สายแบบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับมีความคมชัดมากกว่านะครับ ให้ความคมชัดระดับ Full เอช ดี นะครับเนี่ยสายแบบเส้นเดียวอย่างนี้นะครับทั้งภาพทั้งเสียง นะครับจะให้ความคมชัดกว่านะครับ ที่หลังทีวีเราก็เลือกต่อ ที่ เอช ดี เอ็ม ไอ จุดใดจุดหนึ่งแล้วก็จำไว้ว่าเราต่อที่ช่องไหนก็ปรับตัวเครื่องให้ถูกต้องนะครับ จะได้รับได้นะครับตามนี้ สำหรับ ทีวีที่เป็นรุ่นเก่า ไม่มีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ หรือ เอช ดี เอ็ม ไอ ไม่ว่างก็ใช้ เอ วี ก็ได้นะครับ เสียบตรงตามสีนะครับ แต่สายแบบ เอ วี เนี่ยจะให้ความคมชัดน้อยกว่า เอช ดี เอ็ม ไอ มากเลยนะครับ เสียบให้ตรงตามสีนะครับ สีเหลืองภาพขาวแดงเป็นเสียงนะครับตามนี้ครับ ครับก่อนปรับตั้งจานก็เปิดเครื่องรับขึ้นมานะครับ กดปุ่ม Z นะครับ เพื่อที่จะเลือกดาวเทียมที่เราจะปรับตั้งในที่นี้ก็คือไทยคม หกทับแปด KU นะครับ ตัวนี้ครับกดโอเคเข้าไปครับ ครับเลือกช่องใดช่องหนึ่งครับ ช่อง ห้า ก็ได้ครับ แล้วกดปุ่ม เอฟ หนึ่ง ที่รีโมทนะครับ หน้าจอก็จะแสดงความแรงสัญญาณตามนี้นะครับ ต่อไปคือการปรับตั้งครับ ในการปรับตั้งควรหันหน้าจานไปทางทิศตะวันตกก่อนนะครับ ทิศตะวันตกโดยคร่าวๆก่อนนะครับ เสร็จแล้วค่อยเบี่ยงไปทางทิศใต้นะครับ เดี๋ยวค่อยๆเบี่ยงไปทางทิศใต้ อันนี้ปรับเนี่ยแค่นี้ก็เห็นสัญญาณเห็นไหมครับ รับสัญญาณได้แล้ว เดี๋ยวขยับจานนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวขยับจานมาข้างหน้านิดนึงให้หันหน้าจานไปฝั่งทิศตะวันตกก่อนนะครับ แล้วก็เบี่ยงไปทางทิศใต้เรื่อยๆอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ แค่นี้ก็รับสัญญาณได้แบบง่ายๆเลยนะครับ ปรับให้ได้คุณภาพด้านขวามือเนี่ยนะครับ แถบขวามือให้ได้สูงที่สุดนะครับ ตอนนี้ หกสิบเจ็ด หกสิบแปด อ่า เช็คให้ได้สูงสุดเสร็จเรียบร้อยลองปรับมุมก้มเงยดูอีกครั้งหนึ่ง บางทีมันอาจจะพื้นเอียงหรืออะไรก็ตามนะครับ ปรับก้มปรับเงยดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แปดสิบ แปดสิบสี่ แปดสิบห้า อ่า ตรงนี้แรงมากแล้วนะครับ ถ้าแรงแล้วเรียบร้อยก็ล็อกไว้ ประมาณ แปดสิบสี่ แปดสิบห้า ครับผม แล้วก็ล็อกไว้ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็คือทดลองปิดเปิดเครื่องใหม่ให้เครื่องมันเช็ค โอ ที เอ นะครับตัวเครื่องก็จะทำการเช็ค โอ ที เอ นะครับ ปรับอัปเดตช่องอัตโนมัตินะครับ รอสักครู่ครับเครื่องก็จะอัปเดตข้อมูลช่องรายการ บิสคีต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ ตามนี้ รอจนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเครื่องก็จะติดมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เช็ค โอ ที เอ อีกรอบหนึ่ง ถ้าหากเช็คเรียบร้อยแล้วมันก็จะเด้งเข้ามาสู่หน้าจอนะครับ ที่สามารถรับชมได้
เขาผลิตโลงศพขึ้นมาเองนะกับโลงศพอันนี้นะฮะเขาบอกว่าเจ้าบ่าวเนี่ยเป็นคนประกอบ
ลดเสียงสักนิดครับเสียงดังไป
เจ้าสาวเนี่ยเป็นคนทาสีโลง คนในครอบครัวของเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยเป็นคนประกาย
ครับตอนนี้ก็เลือกรับชมได้แล้วนะครับ
การเอาโลงศพมาไว้ที่งานแต่งเนี่ยทำให้ทั้งคู่เนี่ยมีความรักยืนยาวเออเขาเขาเชื่อกันแบบนั้น
ลองเช็คช่องรายการดูนะครับ
ดุลนะครับในอีก สี่ เดือนข้างหน้าถ้าจะเปิด
เพียงเท่านี้ก็จะจบขั้นตอนในการปรับตั้ง ดาวเทียมไทยคมสำหรับจานขนาด สามสิบห้า เซนแล้วครับ
ยิ่งไม่มีเวลาเขา
ฉันไม่ไหวฉันเพลียมากเลย
เป็นอย่างไรครับ ง่ายแค่ไหนครับสำหรับการปรับตั้งจาน นะครับปรับมุมก้ม ปรับแนว แอล เอ็ม บี แล้วก็ เปิดเครื่องรับไปที่ดาวเทียมที่ต้องการจะปรับนะครับในที่นี้ก็คือไทยคม KU นะครับช่องรายการก็จะรับชมได้แบบง่ายดายแบบนี้เลย นะครับ ลองไปทำดูกันครับสวัสดีครับ